ผมชื่อนายมานะ มุ่งจันทร์ครับปลูกข้าวโพดมาประมาณ 30 ปี มาถูกใจพันธุ์นี้เลย NK 7321 ทั้งหมด 6 ไร่ ความงอกง่ายหนอนไม่ค่อยกวนรดน้ำทีเดียว 7 วันมาดูขึ้นหมด เดือนเดียวเชียงเอว แต่ก่อนทำพันธุ์อื่นรดน้ำ2 ทีขึ้น NK 7321 ชอบมันออกดอกเสมอทีเดียวพึบดีโอ้ออกดอกไว้ครับใส่ปุ๋ยรอบ2แทบไม่ทันก่อนจะออกใส่เคียงเอวรอบนึงแล้วก็ออกดอกหัว กำลังจะโผล่ใส่อีกรอบนึง3 วันมาดูดอกขาวเบี้ย ที่ร่มที่นี่ก็มีที่เป็นแอ่งน้ำอยู่ยังเสมอกันหมดบางครั้งฝนตกได้ดูดน้ำออกมันก็ยังเสมอกันนะเนี่ยอย่างตรงเนี้ย น้ำแช่ มันยังเสมอกันเลย ดูเลย7321นะหนอนไม่ค่อยกวนนะทำแต่ก่อนฉีด3 4 5 ที 5 ทีก็ยังไม่วิดนะยังนี่ยังเอาอยู่นะหนอนนะอันนี้ฉีด2 ทีจะเกี่ยวมันก็ได้105 วันนะประโยชน์นะทำได้หลายรอบไงเก็บเร็วก็ได้หยอดใหม่ปลูกหลายรอบได้เงินเร็วครับแต่เคยทำอยู่สูงสุดได้9 ตัน 9 ตัน 8 ตันคิดว่ารอบนี้อาจจะได้มากกว่า